เอ๋ ภัยแห่งหายนะมาถึงแล้ว ฮ่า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  การจัดการผู้บังคับบัญชากองร้อยนรกนี้ มันสร้างวุ่นวายเสียเหลือเกิน และเต็มไปด้วยช่องโหว่จริงๆ ในที่สุดวันนี้ข้าก็ปล่อยให้ปีศาจตัวเก่าของข้านั้นหนีไปได้แล้ว นานมาแล้วที่ข้านั้นไม่ได้กินแบบนี้ ฮ่าฮ่า กลิ่นอายของมนุษย์นี้ช่างดีเสียเหลือเกิน ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่ เอ๋ นั่นมันปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งฮาเดลไม่ใช่หรอ อ๋าไม่วิญญาณสีเขียวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแล้วอย่างนั้นหรอ หรือว่าข้านั้นจะเหนื่อยแล้ว และประสาทของข้าหลอนเกินไป ว่าแต่ทำไมแขนของข้านั้นถึงได้เป็นเช่นนี้กัน เอ๋ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกัน ฮ่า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 ในที่สุดข้านั้น นี่เจ้านั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง จู่ๆข้านั้นก็รู้สึกหมดเรี่ยวแรง และข้านั้นก็ง่วงนอนอีกด้วย เฮ้อฮ่าฮ่ามันช่างอร่อยเสียเหลือเกิน นี่คือรสชาติแห่งของคนที่มีชีวิต หรือว่าเลือดของมนุษย์นั่นเอง ตอนนี้ตาของข้านั้นมองไม่เห็นอะไรเลย ว่าอะไรนะ ปีศาจร้ายอย่างพวกเจ้านี้ พวกเจ้านั้นมาจากที่ไหนกัน ศิษย์พี่ ศิษย์พี่วันอย่างนั้นเหรอ นั่นนั่นนั้นกลายเป็นผู้ฝึกตนไปแล้วจริงๆด้วย ตราบใดที่ข้านั้นยังอยู่ที่นี่ ข้านั้นจะไม่ยอมให้พวกเจ้านั้นถูกทำร้าย ผู้คนในเมืองนี้เด็ดขาด เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ชาวน้อย มีเพียงวิญญาณแรกเกิดเท่านั้นที่ได้รับการบ่มเพาะ แต่เขานั้นกำลังถือสมบัติสูงสุดที่ได้มา เฮ้อเฮ้อ ช่างน่าสนใจเสียเหลือเกิน นี่เด็กน้อย ตราบใดที่เจ้านั้นให้สมบัติที่ได้มานี่แก่ข้า เด็กชายอีกคู่และผู้หญิงคนนั้น ข้านั้นก็จะไม่ทำอะไรพวกเขา นี่เจ้าว่าอย่างไร ลาที่ดีนั้นต้องกินหญ้าไม่ดีหรอ เอ๋ ให้ข้ากินหญ้าอย่างนั้นหรอ งัวห้าสีสองตัวในสวนหลังบ้านของข้านั้นก็กินหญ้าทุกวัน ดังนั้นอย่าดีเกินไป เอ๊ะ งัวห้าสีอย่างนั้นเหรอ ไม่คาดคิดเลยว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างมีอารมณ์ขันมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็อบกลิ่นกินเนื้อคนเป็นเรื่องแน่นอน ตอนนี้ไม่มีการต่อต้านที่ไร้ความกลัวอีกต่อไปแล้ว ช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังอะไรเช่นนี้ การบุ้มพอของข้านั้นยังตามหลังเขาอยู่มากเลย หากยังเป็นสิ่งนี้ต่อไปล่ะก็ข้านั้นต้องแย่แน่ เฮ้อแขน แขนข้า กำลังจะถูกตัดขาดไปแล้ว ปีศาจร้ายอย่างเจ้านั้น ถ้าเป็นข้าละก็ข้านั้นจะรีบหนีดีกว่าก่อนที่ข้านั้นจะฆ่าเจ้า และข้าสามารถมีสมบัติเช่นนี้ได้ ซึ่งหมายความว่าโดยธรรมชาติแล้ว มีคนตัวใหญ่อยู่เบื้องหลัง และเจ้านั้นไม่สามารถที่จะรุกรานได้หรอกนะ หรือว่าเจ้านั้นต้องการที่จะตายอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าสร้างเป็นสาวน้อยที่มีอำนาจเหนือใครจริงๆเลย เจ้านั้นยังไม่รู้ว่าเจ้านั้นกำลังพูดคุยกับสิ่งที่มีชีวิตแบบไหนกัน ข้านั้นต้องการ ไม้วิญญาณของเจ้า และเด็กชายและเด็กผู้หญิงนั้น ก็ต้องกินมันด้วย ตอนนี้ใครจะมาก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทิ้งให้หมด เอ๊ะ นั่นแสงอะไรกัน เฮ้อ ไม่ ไม่ ไม่นะ นั่นคืออะไรกัน ถึงแม้ว่าข้านั้นจะถูกกลั่นแกล้งในโลกใต้พิภพ แต่ข้านั้นก็ถูกเมินเฉย ไม่มีใครเกลียดกล่อมข้า และข้านั้นถูกปฏิบัติเหมือนเป็นคนโง่ ตอนนี้เจ้าอยู่ในโลกมนุษย์แล้ว ถ้าเจ้าอยากจะกินใครสักคน เจ้ายังต้องช่อนมันอีกด้วยเหรอ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ข้านั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างน่าสงสารเสียเหลือเกิน ให้ตายสิ สาวน้อย เอ๋ นั่นมันภาพประกอบอย่างนั้นเหรอ เอ๋มันแตกหักได้ยังไงกัน ลูกอุกกาบาตที่ควบแน่นพลังเวทมนต์ของข้านั้นมันจะแตกเป็นเฉียงๆเพราะการ กวดแชงของเจ้าได้ยังไง เจ้าคิดว่าข้านั้นจะพูดอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ อ๋า หากชิ้นส่วนเหล่านี้ถูกโจมตีภายในเมืองทุกคนนั้นก็จะต้องตายเป็นแน่ ต่อไปนี้ข้านั้นจะไม่ทนไปแล้ว ทำไมถึงได้มีเสียงล้มลงมาล่ะ นั่นนั่นมันอะไรกัน ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของข้า ช่างน่าสนใจไปแล้วมีปีศาจต้นไม้อยู่ที่นี่ด้วยจริงๆเป็นไปได้ไหมว่านี่คืออัญมณีแห่งความโชคดีอยู่ที่นี่ด้วยและความโชคดีที่เป็นของข้าอยู่ที่นี่แล้ว ทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ล้วนเป็นของข้าเอง ใช่แล้วมันเป็นความโชคดีของเจ้าจริงๆที่ได้เป็นอาหารของผู้เชี่ยวชาญ นี่จะว่าใครเป็นอาหารของใครกัน อ๋อ นั่นมันผู้เป็นอมตะอย่างนั้นเหรอ เอ๋นั่นพวกเจ้ามาทั้งสองคนเลยเหรอมันส่งพลังมากเลยนะยิ่งแขนขอข้าอย่างลดลวกเลยอยู่อีกด้วย <laughs> มาดูสิว่าข้านั้นจะใช้เชียงพินนี่ข้าเจ้าสา มิงเกล้นั้นกล่าวว่าผู้เชี่ยวชาญนั้นชอบกินสัตว์ป่าเชียงพินของข้านั้นลั่นทุ่งได้โดยไม่เจ็บไม่ทำลายความอร่อยของเนื้อลาเป็นแน่ ให้ข้านั้นคงต้องแพ้เป็นแน่เลย ตอนนี้ข้านั้นสั่งหนาวเหน็บเช่นนี้ เอ๋นั่นมันปีศาจลาอย่างนั้นเหรอ ใช่ใช่แล้วท่านพี่ครั้งนี้ข้าได้ปกป้องผู้คนอีกมากมายแม้แต่ต้นไม้ของข้านั้นมันก็ยังช่วยชีวิตผู้คนได้และข้านั้นช่างอิจฉาเขามากจริงๆไม่คาดคิดเลยว่าต้นตั๊กแตนนี้จะมีพลังมากมายเช่นนี้ ถ้าหากว่ามีรายชื่อเทพเจ้าจริงๆบาเบชูสามารถเป็นเทพแห่งภูเขาและผู้พิทักษ์ใกล้เมืองโลเฉียนได้จริงๆเพื่อปกป้องความสงบสุขของฝั่งนี้ นายน้อยลี พันไม่เพียงพอเลย ขอบคุณเช่นนี้ เมืองนี้รอดมาได้ นายน้อยลีนั้นสั่งสุภาพเกินไปแล้ว และพวกเจ้านั้นยังสามารถแก้วิกฤตครั้งใหญ่ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเรานั้นมาฉลองกัน ดีเลย ดีเลย นี่คือวังลั่วหยุน โลกแห่งอมตะ เอ๋นั้นเซียนจุนทะลุทะลวงไปแล้ว และเขานั้นสามารถพัฒนาของเซียนจูได้ประสบผลสำเร็จแล้ว นี่คือไทเย่ เจ้าสำนักแห่งนิกายอมตะ เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ข้านั้นได้ทะลุทะลวงไปแล้ว ไทเย่เจียนเฉียนไปแล้ว เฮ้อฮ่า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  ขอแสดงความยินดีด้วยกับท่านเซียนจูที่ก้าวข้ามสิ่งกีดขวางความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้มีไม่กี่คนที่พันถึงพลังการบ่มเพาะอมตะได้ พวกท่านทุกคนลุกขึ้นมาเถอะลุกขึ้นมาเถอะ ข้านั้นรู้ว่าเมื่อไม่นานมานี้วังลั่วหยุนประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และข้านั้นได้รับสมนามว่าเป็นคนบ้าดื่มนมและกลายเป็นตัวตลกในโลกอมตะ แต่ชื่อเรื่องคนบ้านมลา พวกเขานั้นไม่รู้ว่าข้าได้รับโชควิเศษอะไรมาเพราะชื่อนี้ และพวกเขานั้นไม่เข้าใจเลย แต่ข้านั้นสร้างภูมิใจแค่ไหนแล้วที่ข้านั้นได้ประสบผลสำเร็จในการบ่มเพาะในครั้งนี้ <laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่ข้าขอให้เจ้าไปทดสอบมา อ่ะแล้วส่วนชั่วหยวนล่ะ พวกเราพบว่าชวนฉีนั้นปรากฏในมือของยวนฉีเสียนเสียน เมื่อ สามพันหกร้อย ปีที่แล้ว ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วยวนฉีนั้นได้เสียชีวิตเนื่องจากว่าการก่อล่อโหนของตู้เฉียนเหินห้าครั้งและที่อยู่ของชวนฉีหวนนั้นก็ได้หายไป นี่เจ้าไม่ต้องอ้อมค้อมพูดมาตรงๆเลยว่าเจ้านั้นไม่ได้พบอะไรเลย พวกเรานั้นต้องขอโทษด้วย ที่ข้าเอาเจ้ามาเพื่อต้องการให้เจ้าไปทดสอบมาพวกเจ้านั้นสั่งไรประโยชน์อะไรเช่นนี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ การทะลุทะลวงถึงเฉียนจุนแล้ว ตอนนี้ข้ามีข่าวบางอย่างและข้าคิดว่านะเฉียนจุนนั้นน่าจะสนใจ